เสียงเท้าหุ่นยนต์อะเสียงเท้าหุ่นยนต์เสียงเท้าหุ่นยนต์ Reaper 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 ระวังโดนไอ้นั่นนะ มีคนกลับนี่หว่าข้างหน้า เออระวังลูกบอลระวังลูกบอลระวังลูกบอล อือหือเต็มหน้า อ้าวกุญแจอีกอะ อืม นี่คอนเทนต์นี่ โอเคแตก รอเฝ้าข้างหลัง อ้าวนี่ไงกระเป๋านั่นไงเห็นไหม กระเป๋ายาเออ เออผมคุ้มกันอยู่ ดูว่ามีเก็บมีคน ไอ้ <laughs> อ่ะถ้าเผื่อเจอ ขาข้างบนนี่ล่ะไม่ใช่ หมดแล้วมั้ง อันนี้อะไรวะเนี่ย cooling coil สลิง ไอ้เหี้ยเต็ม ยังไม่ครบเลยผมยังไม่ครบผมขาดอีกสองอัน ใช่บดเป็นใบไม้ได้งงจัดว่าปุ๋ยแม่งบดเป็นใบไม้งงจัด เฮ้ยไอ้เหี้ย คน ดักแม่งก่อนปาไฟดักก่อน จอนเพิ่มไปนี่ก่อนนะ ปาไฟดักแม่งอีก ไม่ไอ้เหี้ย
แชมป์ทำไมเสียงดังอ่ะ
เหลือหนึ่ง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  จะล่วงฮะจะล่วงฮะ ยังมั้ง จะน็อกแม่งแม่ง <laughs> กูจะน็อกแม่งแม่ง แม่งไอ้นี่ละเดี๋ยวคนอื่นมา
เสียงดังมาก
เออโอเคโอเคโอเคเมียบอกว่าเสียงดังมาก
มีเหมือนเด็กเลย
ไอ้เหี้ยมันตื่นเต้น
Appreciate it.
โรคจิตอะไรแล้ว มันยิงผมก่อน มันกำลังชุบเพื่อน ผมปาไฟใส่ไปหลายอันนะคือแม่งโดนไฟไงไอ้เหี้ยแม่งโดนไฟลวกมันก็ถอยอีก ไอ้เหี้ยไม่มีของดีเลยเหี้ย ไอ้ Hornet กูอยากได้เกาะอ่ะอ้านี่ได้เกาะละ เออ Hornet Hornet แล้วก็อ๋อนั่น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  Bombardier เอา Spartan Spartan แม่งกวนตีน ปืนเนี่ย ไอ้เหี้ย อืม งัดมีหลอดไฟไหมเนี่ยไม่มี เอ้ยมี heavy อันนี้เก็บ ก่อนได้ปูนจริง เออ อืม ผมก็พกระเบิดไฟมาคือเต็มเลยอ่ะ มันร้องอ้า เสียงไหม้เสียงไหม้เออ ฮะ ไม่มีระเบิดแล้วนะ มีรัว พี่ปอไปยิงบาตันมาเหรอ อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนมาอีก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  ล่วงอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งละ
Alright, nice, nice, nice. Good job, good job.
We'll wait for my friend. Wait, wait, wait. He's coming. He's coming. Hello. <laughs>
ลิลลี่อย่าบังลูก
Bye. Fuck you.
เอ๊ะ
แล้วสดเหลือเกินเซตฟรี ข้างหน้ามีบาตันไว้ตรงทางนู้นน่ะมันมีกี่คนมันมีสามหรือมันมีสองวะ อืม จะ เข้ามากวนตีนนี้แบบ อืม ตี้เดียวกันเลย ไอ้เหี้ย น่าจะใช่น่าจะใช่ อืม หรือมันคิดว่าจอนตัวเดียว
ไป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 
อ่า
มา
ใช่
ไป ไป มา
อ่า
เออไป ไปดิ ไป ไป
อ่า มันก็เลยไม่เห็นเราไงเราอยู่ฝั่งนี้ไง เออ <laughs> ไอ้ทีแรกผมโดนก่อน
ไป ลิลลี่ไป
ก็ต้องกลับมาละไอ้เหี้ย
อยากไปข้างนอกมันไม่อยู่
นี่ไง5 นาที อันสุดท้ายละ
ไปกิน
เด็ดจริงกี่คนน่ะโคตรเด็ด
อย่าปึ้ง กินกล้วยทอง
อืม
ตกใจหมด น้องมึงเนี่ยมันเหมือน
อ่ะเตรียมตัวกลับ เมื่อกี้มันบ่นว่าอะไรกันไม่รู้กูก็ฟังไม่ออก
ใคร ใครบ่นแชมป์
เออ
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes.
เอา
อยากไปข้างนอก
เร็วเร็ว อืม
ขอไปหน่อยแชมป์
อ่ะ อ่ะไปไปไป ทำไมไม่รอให้เขายกให้ล่ะเขาเล่นอยู่เดี๋ยวไอ้จบเขาก็นี่เออ
กูจะนอน กูจะนอนแล้วกูต้องมารอมึงรอ
เออ
กูต้องยกเอง
เออมันจะจบเกมอยู่แล้วหึ เออ คนเดียวหรือกี่คน เย้ อะไรก็อะไรก็ เออ ไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนสองคนนั้นหรือเปล่า เหี้ย ไม่มี เป็น light ครับผมมี light กับ medium medium ผมไว้ยิงหุ่นแต่ light ผมมันเหลือแค่2 mag ไม่ต้องก็ได้มั้ง ทันนะวะ เอ๊ะเสียงอะไรวะมันเสียง Rocketeer เลย มันเสียง Rocketeer นะ นั่นไงกูว่าแล้ว ออเน็ต ปืนนี้ถ้าไม่เอ Renegade นี้ถ้าไม่ขัดนี่แม่งยิงช้ามากเลยไหม ขาดใจมาก ต้องขัดสักสามเนาะ กำลังดี เออ โอ้แต่สี่ทีไรสี่ ไม่แต่สี่ทีไรนี่คือ ไอ้นี่ทุกทีเลยเออ โอ้ย ผมขัดสาม นี่ ผมขัดไอ้บาเลต้าเนี่ยสาม อ่ะ อืม อืม เออ อืม เสือกทะลึ่งจัด เออ